สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมวันนี้ผมจะมาเข้าถึงทางลัดแอปจากหน้าหลักของ iPhone แล้วนะผมโอเคกดไปหน้าหลักครับ
ตัวควบคุมสื่อไม่ได้เล่นอยู่ แบตเตอรี่วิเจสภาพอากาศ สภาพอากาศวิเจอ
สมมติว่าผมจะเข้า Messenger อันนี้ผมใช้ทางลัดในการเข้า Messenger นะผม
นาฬิกา
เดี๋ยวไปดูนะ
ปฏิทิน
โอเค ผมหมุนโรเตอร์ไปที่
ตัวอักษรการป้อนอักษรเบรลบนหน้าจอ
ถ้าจะเข้า Messenger ผมก็พิมพ์
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่กำลังบันทึกหน้าจออยู่
เดี๋ยวนะ
แบตเตอรี่
ผมหมุนโรเตอร์ไปที่
ตัวการป้อนอักษรเบรลแนวล็อกอยู่แนวนอนปุ่มโหมอยู่ทางซ้ายโหมดหน้าจอเอียง6จุดการย่อปิด
การป้อนอักษรเบรลนะผมจะเข้า Facebook ผมก็พิมพ์
F 2 แอป FaceTime Facebook ปัดไปทางขวาด้วย2นิ้วเพื่อเปิดใช้
ปัดขึ้นหรือปัดลงแนวนอนเพื่อเลือกนะผม
FaceTime Facebook ปัดไปทางขวาด้วย2นิ้วเพื่อเปิดใช้
Facebook ปัดขวาด้วย2นิ้วเพื่อเปิดใช้นะครับปึ๊บ
กำลังเปิด แนวตั้ง Facebook รูปโปรไฟล์
มันก็จะกลับมาเป็นโหมดปกติ ทีนี้ผมก็กดออกมาอีกครั้ง
โฮม สภาพอากาศ
ทีนี้ผมอยากเข้าแอปกล้องผมก็
ตัวอักษรการป้อนอักษรเบรลบนแนวล็อกอยู่แนวนอนปุ่มโหมอยู่ทางซ้ายโหมดหน้าจอเอียงภาษาไทยค่าเริ่มต้น
เปลี่ยนภาษาไทยผมก็พิมพ์กล้องก็
ก3แอปกระเป๋าสตางค์ ปัดลอ1แอปกล้อง ปัดไปทางขวาด้วย2นิ้วเพื่อเปิดกำลังเปิดกล้อง
กล้อง
1แอปกล้องข้ามฟิลเตอร์บัตเทิลปุ่ม ฟิลเตอร์ต้นฉบับ สภาพอากาศวิเจ
สมมติผมจะเข้าแอปสุขภาพผมก็พิมพ์ผมก็หมุนโรเตอร์ไปที่ การป้อนอักษรเบรลอันนี้ผมอยู่ในหน้าจอหลักนะ
ตัวอักษรการป้อนอักษรเบรลบนแนวล็อกอยู่แนวนอนปุ่มโฮมส2แอปสภาพสระอุ1แอปสุขภาพ ปัดไปทางขวาด้วย2นิ้วเพื่อเปิดใช้กำลังเปิดสุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพสรุปหัวข้อโฮมแบตเตอรี่
สมมติผมอยากจะเข้าไลน์
ตัวอักษร การป้อนอักษรเบรลบนแนวล็อกอยู่แนวนอนจุดลอ0แอป47แอป
นะฮะเดี๋ยว เปลี่ยนภาษานะฮะลืมไป
อังกฤษสหรัฐ L 1แอป Line ปัดไปทางขวาด้วย2นิ้วเพื่อเปิดใช้
ไลน์
Line ปัดไปทางขวาด้วย47แอป
ไม่หรือว่าไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยได้นะผมปัดขึ้นหรือลง เลือกแอปได้เลยนะผมปัดขึ้น
Google แปลภาษา ปัดไปทางขวาด้วย 2 นิ้วเพื่อเปิดใช้
ปัดขึ้นอีก
Facebook FaceTime Circus Be My Eyes Assistant App Store A Blind Play ไฟล์ Drive Note โทรศัพท์แน่นขยาย แผนที่ เสียงบันทึก เมล เพลง เตือนความจำ เครื่องคิดเลข เข็มทิศ หนังสือ สุขภาพ สภาพอากรูปภาพ รายชื่อ พอดแคสต์ ปฏิทิน บ้าน นาฬิกา ค้นหาของ คำสั่งลัด ข้อความ การตั้งค่ากล้อง กระเป๋าส iTunes YouTube Watch ทับ2สนุก Safari Ranker เล็ก Pass Watch Paper Messenger MP3 Line Google Facebook Google แปลภาษา
โอเค มันจะวน
ปัดไปทางขวาด้วย E 0 แอป 47 แอป แนวตั้ง
มันจะวนนะผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ